ถอนหนังสือเดินทาง ซึ่งไม่รู้ว่าไปประเทศอะไรบ้างด้วยนะคะ ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยตำรวจที่ดำเนินคดีกับนายลามกว่าอาจจะมีการล่าช้า
เอาลุงก้องตีเอา ใครเนี่ย
ข้อหาหมดอายุความนั้น
หมู่บ้าน
ตอนนี้สั่งการให้กองวินัยตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยตำรวจทั้ง10
พวกคุณคือใครเนี่ย
นาย และยังคงยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าหรือว่าประวิงเวลาค่ะ
ฆ่าแม่งหมดเลย ไอเด็กบ้า
ตรีอภิชาติสุริพิริยาผู้บัญชาการกองการต่างประเทศ
ไปเอาดาบมาก่อน
ติดตามตัวด้วยเบื้องต้นจากข้อมูลก็พบว่า ที่เดินทางเข้าประเทศไทยไปเมื่อวันที่
ใช่ได้มีดมาแล้ว
29 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
โอ๊ย
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะมี2 พื้นที่ที่มีอุบัติเหตุที่น่าตกใจเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นลำปางเอง
ได้มีดมาแล้ว สวัสดีฮะลุงก้อง
เราจะไปเริ่มต้นกันที่สมุทรสงครามก่อนเพราะว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้น
สวัสดีลุงก้อง เอ๊ะแต่เด็กน้อย
จากรถไฟแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เมื่อมี
สองคนโอ้ยนี่นะ
ชายคนหนึ่งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถไฟซึ่งเป็นทางผ่านที่ชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองก็เลยเกิดอุบัติเหตุจนชายคนนั้นเสียชีวิต
แกมองอย่างนั้น เก็บไว้นะลุงเอาลุงกระโดดเฉย
อย่ารอสักหน่อยนะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าเคยพยายามจะร้องเรียนไปแล้วล่ะบอกว่าอยากจะให้รถไฟเนี่ยเปิดหวูดทุกครั้ง
ลุงวันนี้มีภารกิจอะไรอ่ะ
แบบนี้นะคะ
อ๋อวันนี้นะ วันนี้ลุงหยุดเนาะ
คลอง เรียนขี่จาก ไป
วันนี้
ชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายประทีปหอมแช่ม
ลุงหยุดเนาะจะบอกให้
อายุ 58 ปีนะคะ
เย้วันนี้ผมได้ไปว่ายน้ำแล้ว
เขาขี่ผ่านทางข้ามรถไฟซึ่งชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ย
ผมขอไปว่ายน้ำก่อนนะลุง
ทำขึ้นมาเองคือการทางรถไฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำทางข้ามตรงนี้ขึ้นมานะ
ไป
แต่ชาวบ้านทำกันขึ้นมาเองในพื้นที่ของหมู่ 3 ตำบล
เย้ได้ไปว่ายน้ำฮะ
อำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ
ฝนตก
โดยชน
ลุงฝนตกอ่ะ
จนตกลงไปใน
ก็ไม่ต้อง
เสียชีวิตคาที่เลย
ไปว่ายน้ำ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
เราให้ฝนมันหยุดก่อน
ว่าตรงสถานีรถไฟบ้าน
แต่ผมหิวข้าวมาก
ถึง นี้ที่เป็น
กินก่อน
ชุมชนที่ชาวบ้านเขาทำทางผ่านไว้เนี่ยนะคะ
ยำยำ ยำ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 
ขอให้เปิดหวูดรถไฟหน่อยได้ไหมจะได้เป็นสัญญาณให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ย
ยำยำยำ อิ่มแล้ว
ระมัดระวังตัวกันด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาหลายครั้งเนี่ย
นอนก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่มีการเปิดหวูดเลยค่ะชาวบ้านเขาก็คาดว่าผู้ขับขี่น่าจะไม่ได้ยินเสียงหวูด
ฝนตก เย็นสบาย
บอกว่าพอถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้
เฮ้ยนี่มันจะมืดแล้วนี่นะ
จริงๆแล้วการทางเขาไม่ได้ทำให้เป็นทาง
โอ้ยลืม
ข้ามนะ
มันจะมืดอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำให้เป็นทางผ่านทางรถไฟแต่ชาวบ้านทำขึ้นมาเอง
อุ้ย สระว่ายน้ำ
จู่ๆเนี่ย
บุ้มเลยบุ้ม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าออกมาแบบนี้พนักงานขับรถไฟบอกเบรก้ไม่ทันจริงๆ
เย สนุกจังเลยลุงก้องใจดีมากเลยวันนี้
ชนเข้าอย่างจังเกิดความร้าย ค่ะ
เอ๊ะแต่มันมืดแล้วนี่นา
ลุงโทรไปหาเป็นบ่อา
มีเสียงอะไรข้างบน
โอ้ยยางไปตึกพุ่น เดี๋ยวถ้าเพิ่นกลับมาเดี๋ยวพี่ใส่เพิ่นโทรขึ้นเด้อเพิ่นยางไปตึกหาหัวอยู่แม่ไปเมื่อกี้นี่บ่ถือโทรศัพท์ไปนำ
อุ้ยเล่นคอมดีกว่า จุ่มจุ่มจุ่ม
จ้าจ้า
จุ่มจุ่มจุ่ม
เพิ่นโทรไป
เล่นเกม Roblox
เพิ่นว่าเพิ่นสิถามเรื่องไม้พะเลด
ลาไปละ
จ้าเพิ่นสิถามเรื่องว่าซื้ออยู่ไสราคาเท่าใดนะพอดีน้องมันโทรมาถามจากกรุงเทพ
ไปแล้ว ลงนอนก่อนนะฮะ
เดี๋ยว
นอนเลย
เขาจะเอาไปห้องขายของซื่อๆนะเอาไปห้องเอาไปอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวลุงจะนอนอยู่ตรงนี้แหละ
จ้า เดี๋ยว
แม่ อะไรเนี่ย อ้าวมาแล้ว อ้าวตื่นไวจัง ไปเล่นน้ำก่อนแล้วตื่นมาก็ไปเล่นน้ำเลย นอน นอนแป๊บ นอนแป๊บ ไป เอ้ยเอา วิ นั่งกิน อยากกินไมโลคิ้วจังเลย ไปซื้อที่ไหนดีนะ โจ้โอ้โอ แล้วต้องกระโดดให้ถึงตรงนั้นโย่เอา ไม่ถึงเกือบถึงเลย โย่ ถึงแล้วจุกดุกเอาใหม่แล้วต้องกระโดดรัวๆปุ๊บปุ๊บ แบบนี้แหละ เอาไว้ปุ๊บปุ๊บ ว่ายน้ำเล่นดีกว่า สระว่ายน้ำเราทำเองนะเนี่ย นอนตักแดด ดู อุ้ยอ้าว ตกมาทำไมเนี่ยโอ๊ยเจ้าบ้า นั่นไงทางเข้า ดอกกุหลาบสีแดง ว้าวน่าเก็บไป เอาเก็บไปให้สาวจังเลย ลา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  เราก็อยู่กับลุงสองคนเราไม่ได้ไปไหนเลย หวัดดีหวัดดีเจ้าวัว อ้าวหวัดดีหวัดดีเอ้าวัวพูดได้ด้วยเหรอ ลาลาลา เอ๊ะนี่มันทำอะไรกันอ่ะอ้าว ก็แค่เนี้ย เหรอเนี่ย เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ยอึ๊บ อ๋อนั่นไงทางขึ้นโง่จริงๆเลยเรา แถวนี้ไม่มีงูบ้างเลยเหรอเนี่ย กระโดดข้ามไปดีกว่าปลูเอา ใหม่เอาใหม่เจ็บมากๆเลย เอาใหม่เอา หนึ่ง เอาใหม่ต้องอยู่ใกล้ๆเอา ไกลๆหนึ่งสองสามบุญ บุญละ ขอขุด อะไรสักหนึ่ง อัน โอ้ยไม่ได้อีก โอ้ย โอ้ยตรงนี้โอ้ แค่นี้แหละ ลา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  หนึ่งสองสามจะไปแล้วนะ ปลื้มโอ้ เอาอีก ว่าทำไมมันกระโดดไม่ได้เลย เอาไหมหนึ่งสองสาม ปึ๊บ ไม่กระโดดล่ะ กระโดดสิ หนึ่งสองสามบริว ไปหาซื้อของกันดีกว่า อ๋อไม่ไปดีกว่า อ๋อ บ้านเราช่างใหญ่จริงๆโอ้เหมือนสระน้ำเลย โอ้น่าจะมีปลาให้ตกไว้ แต่เราไม่มีเบ็ดอ่ะ กลับบ้านดีกว่า ลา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  อุ้ยดอกนี้เราก็มีนี่เราเก็บไว้ในบ้านแล้ว สวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดี ลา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 นี่ไงทางเข้า จะมืดอีกแล้วเนาะเนี่ยเพิ่งนอนไปไม่ กี่นาทีมั้ง ไม่รู้อะ นาทีหรือชั่วโมง นาทีและไม่ถึงชั่วโมงหรอก อ้าวกลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วฮะลุง ลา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 โอ้ยไปเล่นคอมก่อน เฮ้ยอะไรอะ น้ำดูดล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยน้ำดูด ยำยำยำ ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เอาอันนี้มันน่า สจรรย์มาก โยโยโย โอ้ยไปละไปนอนก่อน อาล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 า ฮัลโหล นอนละ ถอกฟี่คอ ตื่นแล้ว ลุงตื่นแล้วนะ ตื่นไปดิ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของแกหรอกอ้าจ้า เกือบตกแล้ว ตกจริงๆ เฮ้ยกลัวปลาฉลามอยู่ ตึ๊บ โอ้บ้านติดทะเล ฉันจะโดดไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น ฉันจะกระโดดไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้น เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำก่อน อย่ามองนะทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เย้สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
ตัวไปทำแผนประกอบคำ
แล้วก็ กด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป
และนายวันชัย
การ์ตูนไมคราฟแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สายไฟผูกติดกับโทร
ดูดิอุตส่าห์เปลี่ยนแบบน่ารักมาก
พนักงานธนาคาร
ดูดิลุงมาริโอสีเขียวอ่ะน่ารักบ๊ายบาย เด้อ เฮ้ยไม่ใช่ตัดต่อนะเว้ยเอาใหม่